เอกสถาบันตรการอาโอลานสมานสมัครรักษามัคคี พระเกี้ยวคือตราชีบงศักดิ์ศรีสร้างสรรค์นักเรียนเรียนดีณที่นี้รวมวิชา เด่นสวัยไม่จืดจางแลสล่างชมพูอารามและกรมท่า สีศักดิ์แห่งต่ออพอนี่นารุ่งโรจน์และพัฒนาวินัยล้ำการเรียนเด่น ชมพูพันทิพย์แผ่กิ่งใบ ทิวสนประดูกวางร่มเย็น แสงสุระเทวานี้เสมือนเช่นทิพสถานณดวงใจ ครูก็ล้วนสามัคคี ศิษย์เรียนดีภาคภูมิเลือที่ล้ำเลิศวินัย ซื่อสัตย์ปัญญาพารุ่งโรจน์ไกลเลิศในวิชาเกินใครและเลิศในคุณธรรม เอกสถาบันตรการอาโอลานสมานสมัครรักษามัคคี พระเกี้ยวคือตราชีบงศักดิ์ศรีสร้างสรรค์นักเรียนเรียนดีณที่นี้รวมวิชา เด่นสวัยไม่จืดจางแลสล่างชมพูอารามและกรมท่า สีศักดิ์แห่งต่ออพอนี่นารุ่งโรจน์และพัฒนาวินัยล้ำการเรียนเด่น